คือดวงใจ ฉัน
สวัสดีครับ
คนบ้า
โทนี่
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
แป๊บนึง
ทำไมกูไม่เห็นใคร
มองไม่เห็นไอ้ดำเว้ยไอ้ดำสวัสดีครับ
พี่ชลี
ก็เลยอ่ะคุณขาไก่ เพราะว่า
ผมครับ
สักนิดนึงได้ไหมเพลงอกหัก
คุณขาไก่แต่ผมอยากได้แบบผมอกหักอะครับผมอยากจะมีใครสักคน
ฟังแล้วอยากตายอะครับ
อยากจะมีใครสักคนรักผมจริงๆอะแค่นั้นเองครับแค่อกหักใช่ครับ
เองอ่ะเขารักเองต้องหลายคนแต่เองไม่รักเขามากกว่า
ผมเขาถึงว่าจริงใจมันก็จริงจังกับเขาก่อนดี
โทษโทษโทษ
พี่ไม่เห็น
ผมเคยจริงจังนะครับแต่ใจมันก็พังทุกทีครับ
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
ครับผมถึงว่าราคาก็งี้แหละครับ
ก่อนอื่นควรจะเลิกยุ่งกับแฟนคนอื่นก่อน
โอ้โห
เอานะอะไรของน้าเนี่ย
ไม่หมายถึงโทนี่
อ๋อครับผมรับไปเอง
รับจบไป
หลายรอบเลยนะนี่มีอะไรติดใจผมนะด่าฉันหลายรอบไปเลย
นะโทนี่
อย่าหัวหน้าลุงใจเย็นใจเย็นหัวหน้าลุง
ถ้าผมด่าลุงแทนได้ไหม
เอาถ้าจะด่าหัวหน้าลุง
เดี๋ยวกูเสียสละให้มึงด่าไอ้เฮียบางแทน
หมายถึงว่าให้ผมอย่าด่านะแต่ว่าด่าลุงแทนได้ใช่ไหมอันนี้ถามก่อน
ลุงแม็กได้
ได้
อ้าวมึงพูดอีกนะไอ้งอก
เอาแล้วทำไมอ่ะไอ้
ขอโทษครับหยอกเลยหยอก
หยอกหยอกหยอกกันหยอกกัน
เห็นไหม มายืนตรงกลางนะครับแล้วก็ปรับโหมดพูดเป็นโหมดอีเวนต์นะ
มองไม่เห็นใครเลยว่ะ
แล้วก็แนะนำตัวชื่อนามสกุลแล้วก็ชื่อเล่น
แม่งแต่งตัวสลิมสุด
อะไรประมาณนั้น
ลูกกู
นะครับพอแนะนำตัวเสร็จก็ขอบคุณแล้วก็กลับไปยืนที่เดิมนะครับจนทำงี้ จน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จนก็ทำงี้ไป
เดี๋ยว
ที่ผ่านมาก็คง ยังเคย แค่ทำเป็นไม่สนใจ แต่กับเธอ
โทนี่มีคนโพสต์รูปลงมา
อะไรครับบอส
ไม่คุ้นๆป่าวะ
อันไหนบอส
ฉันก็
รูปล่าสุดเหรอ
ใช่กันไหน
เออ คุณนี่ครับบอส
รู้แค่ตอนนี้
ให้เพลงมาเล่าเรื่อง
มันดีเลยอะ
ที่ฉันยังทำใจไม่ได้ จึงได้ไม่ลืม เรื่องราว
นี่มีแซวด้วยบอสเลย
มีใครนั่งข้างเราข้างนั่งข้างหนูเนี่ย
ถึงเธอไม่มัน
นี่เห็นคนนั่งข้าง
ลืมเรื่องราวที่ร้าย ที่ต้องเสียใจที่ต้องเสียดายให้กับเขาไปให้กับรักจนหมดใจ และไม่ต้องรับรู้เรื่องอะไร เดือไปเรื่องเราเดือไปไป
ท่าเหี้ยเนี่ย
ทรมานที่ตาย และภาพที่เคยมีเธออยู่ข้างกายให้ใจที่ได้ความเมาใจที่ความรักเรา ที่เธอได้ทิ้งมันไว้
แต่ถ้านั่งกูหาย
ต้องลืมให้ได้
ลืมไม่ลืม ลืมมันให้ได้นะเฉินเอ้ย
ของจริง
ลุง
แต่คนมันไม่รักอะ ไปรักเขาทำไมวะ ซึมโกแล้วที่มาของซึมโก
ครับ ผมก็พยายามเดินหน้าต่อให้ได้ครับ
ซึมเลย
โอ้ยเฉิน
ครับผมยังตามหาใครสักคนอยู่ดีครับลุง
มีน้องคนหนึ่งโสดเอาไหม
ชื่ออะไรครับ
ใครครับ
มึงหันหลังไปหัวขาวเสื้อชมพู
หัวขาวผ่านดีกว่าครับเจอที่งานนะ
สวัสดีพี่เฉินสิหนู
เงียบจิ๊บ
สวัสดีค่ะ
นะครับยืนไปนะ
นั่งข้างนั่งข้างนั่งข้าง
ผมต้องถีบตกน้ำอยู่เมื่อกี้
หนูนั่งข้างหนูนั่งข้าง
ตัดเกียร์แล้วสวยเลยไอ้เหี้ย
ข้างนี้อันนี้
ผมไม่เห็นตัวพี่อะพี่อยู่ไหนอะ
พี่หนู
ข้างหลัง
ต้องเพลงหนักเหรอเสียงแตกเชียว
หนูนั่ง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 
อีหนูร้องเพลงหนักเหรอเสียงแตกเชียวนะหนู
ขวัญตัวเหรอน้องขวัญตัวเหรอ
เสียงแตกหนุ่มเหลือเกินนะเราเนี่ย
เป็นพี่ดำอ่ะ
ช่วงนี้ป่วย
เสื้อเขียวถอดรองเท้าใส่
ทำไมเราไม่ประกวดอ่ะจ๊ะ
พบน้องคนนี้ได้เล่นบั้งไฟด้วยนะ
จอนนี่โทเมโต้ปะ
ไม่ประกวดแล้วโทษน้องขวัญซวย
ไม่เอาเดี๋ยวชนะ
โอ้ย
ที่เดิมเลยครับ
ต้องห่วงถ้าเรามาลงประกวดกันพี่คัดออก
จอนนี่เดินขึ้นหน้ามานิดนึงได้ไหมหน้ามานิดนึง
พี่น้องคนนี้ปะเนี่ย
หยอกเล่น
โอเค
ไม่ก็คือมาจากสอง
ไก่รอเซ็ตนะเดี๋ยวเขาจะน่าจะ
โลโก้
ทำไมกูหิววะ
อีกคนก็แดงแดง
อะไรนะ
ข้างข้างข้างซ้ายจอนนี่อะไรอ่ะ
ชื่อขาไก่เหรอ
นิดนึงได้ไหม
เชฟครับซื้อ
เมื่อกี้พี่เฉินเรียก
โอเคครับประมาณนั้นโอเคหันหน้า
ที่ขาไก่ครับโคตร
หน้าแดกกับเหล้าจริง
เฮียมีข้าวป่ะเฮีย
ไม่มีเลยน้องไม่มีสักจานเลยเนี่ย
เห็นผมไหม
ซื้อป่ะซื้อใช่
นะรอประกาศ
ใครบ้างผมด้วยมี
เนี่ยผมเห็นชาลีเนี่ย
เห็นผมไหม
เห็นคนดูไว้
ครับ
ไม่เห็นผม
911ครับบอส
สักครู่นะครับ
โอเคชัดเลย
โอเคหันมาโอเคครับประมาณนี้รอประกาศจบแป๊บนึง
ชาลีเอามา10 จานครับ
อ้าว
ขาไก่ร้องทีผมเศร้า
แป๊บนึงนะอ่ะโทนี่เรียกเลยนะ
911ครับบอส
ลุกขี้เหรออะไรอย่างงี้เหรอ
รู้สึกว่าชีวิตผมไม่เหลือใครแล้วครับคุณขาไก่
โอเคมาเดี๋ยวนับให้
เศร้านะชีวิต
กระเป๋าอะไร
1 2ฮึบ
ไม่ชาลีได้กระเป๋าอะไร
ถ้ารู้ว่าโสดแล้วมันเหงาขนาดนี้ผมไม่โสดหรอกครับ
ขอบคุณครับบอส
ลูกพี่มันด้วย
เอ๊ะฉันเลขอะไร
ลุงแม็กครับ
เลยครับ
42น้อง
ลุงแม็กครับ
ยาวไปเลยครับ
237ครับ
เนี่ยเนาะวันลอยกระทงแต่คนไม่มีคู่มันก็แบบนี้นะเฮีย
ครับใช่ครับน้องชาย
โอ้ยมันมีคู่อยู่ใกล้ๆแต่มันไม่ไอ้นี่ไง มันเมินเขา
โอเคครับ
อยู่ในแก๊งเดียวกันแท้
พอลงใจทีไรเขาก็ลงออกไปทุกทีครับ
คุณลุงแม็กครับอยู่ไหน
ชิวหลุด
กลัวครับความรักน่ากลัว
พี่เห็นพี่หน้าแก่ไหม
ไม่โทนี่
ครับบอส
มีคู่อยู่ในแก๊งเดียวกันแท้ๆแต่กับเมินเขา กลัวไปฆ่าเขาอีกรอบก็ไม่รู้
บอสอย่าพูดอย่างเรื่องนั้นเลยครับผมรู้สึกแปลกๆเหมือนกัน
โทษ ลั่นโทษที ลืมไปนะ
ผมรู้สึกแปลกๆเหมือนกันพูด
เจ็บ
นี่ดู
การกระท
ดูดิ
นั่นแน่
ำที่ทำให้เธอเสียใจ
ดูดิ
โดนเครียด กินเหล้า
มาแป๊บเลิกเถอะครับลุง
เลิกกินเหล้า
เลิกเหล้าเหรอ
ถ้าเลิกไม่ได้ก็ชวนด้วยครับ
เฮ้ยขอบคุณสภาคิดถึงเหมือนกันครับ
ไก่เลขอะไร
ไม่ได้เจอเลยคิดถึงสัตว์ แบบไม่ได้เจอของจริงอ่ะไม่ได้ไปเที่ยว
ข้าวป่ะ
655ครับ655
เฉิน
ของครับ
ครับ
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
ไม่เป็นไรครับลุงพอมีนะครับจานหนึ่งครับ
นี่เอาไหม
คุณลุงครับ
อะไรอยู่
ได้แล้วครับได้แล้วเหมือนกันครับมีแล้วเหมือนกัน
ซื้อมาหลายจานแหละครับ
เอาชาลี
ถ้าสมมติถ้าจะให้ก็ไม่น่าเกลียดครับ911ครับ
ให้โทนี่ไปกัน
ตัวนี้เลขอะไรครับ
911ครับ
เอาให้ยูคาด้วย
ลูกค้าเลขอะไร
237ครับ
แล้วลูกลุงไม่มาเหรอครับงานนี้
น่าจะลอยกระทงอยู่อ่ะ
น่าจมน้ำไปครับแต่ตายไปซะ
โอ้ใจเย็นๆ
อ๋อโทษครับ
แต่ปากนางนี่เอาเรื่องอยู่นะ
ใครครับลุงลูกลุงคนไหนนะ
ไอ้เจ้าเพลงไง
อ๋อ
ใช่ทำงานดนตรีก็ต้อง
ไม่ใช่อันเพลงอะไรเพลงลูกผมครับ
เพลงลูกชาลีใช่ใช่
โอ้ทีโทษทีเดี๋ยวผมจำคิดว่าคนเดียวกัน
โอ้โห
ใช่ชื่อเพลงเหมือนกัน
ครับผม
อาลีที่อยู่โอเวอร์ป่ะ
เปล่าครับผม
ใช่ชาลี
อดีตจะจบครับ
แล้วจะไปแล้วก็ไป DW
ไม่หัวหน้าสภาจะไปไกลผมเมื่อกี้
เฉิน
ครับผม
ชาลีเคยพูดกับลุงไว้คำหนึ่งไหม ว่า อยากอยู่ดูไว้
เฮ้ยพูดเป็นเล่นไปนะ
เอ้ยแต่ผมเคยพูดจริงผมเคยพูดจริง
เอาจริงนะครับ
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้อยู่แก๊งไหนครับเนี่ย
ไม่ได้อยู่ไหนเลย
ชาลีเคยอยู่ยาจกไง
เฮ้ยนี่ตัวเดียวเลยเหรอชาลี
ใช่
น้ำแป๊บ
คนนอกอยากเข้า
ทีครับ
คน
ในอยากออกคนนอกอยากเข้า
จริง
ป้าอยู่ไหนอะ
ต้องหนเพลง
ที่ผมค่อยๆเห็นทีละคนแล้ว
เพลง
ครับอ้าวพี่โอค่ะ
อ้าวโลก
ตัวลงหนตัวลงหน
โลก สวัสดีเขาสิโลก เจ้าเพลง
ว่าไง
สวัสดีครับ
เจ้าเพลง
ตา
ลูกลุงแม็กนะครับเชิญครับ
ไอ้เจ้าเพลงนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ บทของนี้เขา
อะไรปะ
อ๋อ
สวัสดีคุณลุงเฉินครับ
ปากดีจังอะ
หวัดดีพี่เฉินจ้ะ
ครับ
สวัสดีลุงพี่เฉินครับ
ไม่ใช่หวัดดีพี่เฉินจ้ะ
ให้ตังค์หนูไหมล่ะ
โอ้ยอีหนูพี่ชาชีพแล้ว
ด้วย
นี่คุณเจอแต่พี่ชาชีพ
เป็นมิตรเป็นมิตรเป็นมิตร
สุดท้ายมาทำให้รักแล้วก็ไป
5,000 เรียกพี่10,000เรียกน้อง
โอ้ยแล้วกี้ถ้าท้องเรียกเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
ไม่ได้เจิน
เรียกลูกออสครับ
ถูกไหมครับ
ไม่ใช่กบว่าไง
เอาละครับ
ขาไก่ไป standby เลยขาไก่
มาครับ
ฮัลโหลครับเชิญกรรม
ฮัลโหล
ตรงนี้ได้ครับ
ฮัลโหล
อุ้มใครอะ
เชิญกรรม
น่ารักที่เดียว
ป้าหนูอยู่ไหนเนี่ย
น่ารักไหมขอบคุณมากนะชมเซนใช่ไหม
ไม่ใช่
ต้องเป็นกรรมกรใช่ไหมฮะ
อ๋อป้า
กรรมการสามท่านครับผม
เซนพรุ่งนี้นะเซน
อันนี้
ใครว่าที่รักหนู
ขึ้นเวทีเลยขึ้นเวทีเลย
ไอ้ดำเหม่อครับ
นี่เลยครับผม
โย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 
ไอ้ดำไอ้ควาย
เพลงไปไหนไปไหนไปไหน
ฮะ
มองไม่เห็นตัว
อยู่นี่
นี่อ่ะ
เจอแล้วเจอเห็นแล้ว
หนูเห็นพี่แต่พี่ทำ
ครับก็เดี๋ยวคือลุงแม่ได้บอกแล้วใช่ไหมว่าให้เล่นเลยเล่นก่อนเลยระหว่างคอระหว่างรอเริ่มงานโอเคครับจัดการเลยนี่เลยเวทีตรงนี้เลย
ที่ครับนั่งด้วยได้ไหมครับขอนั่งข้างๆได้ไหมครับ
เราสองคนควรเปลี่ยนชุดที่ไม่ใช่ชุดแก๊งไหม
มึงนั่งขนาดนั้นแล้วมึงก็นั่งได้แหละเนาะ
บอกให้มันเปลี่ยนชุดใช่ไหมมีชุดแก๊งดิ
แปลกๆไหม
เดี๋ยวละกัน
เซนเมื่อไหร่แต่งอะเซนชุดด้วยล่ะ
เซน
ฮะยังไม่เป็นแฟนกันเลยครับนะ
ไม่ใช่ชุดแก๊งสิ
ไม่พี่
คนไหน
ไม่เป็นไร
คนเลย
มานั่งนี่มานั่งข้างหน้ามา
ก่อนก็ไม่ให้กูเปลี่ยนสีชุด
หน้า
03 603ไม่คือที่รักอย่างนั้นอะครับใช่ไหมล่ะ
จะเปลี่ยนชุดด้วยไม่ใช่ชุดแก๊งไงชุดธรรมดาชุดธรรมดา
พี่เฉินไอดีอะไร
642ครับ
นั่งเลยนั่งลงนั่งลงนั่ง
42ใช่ไหม
6 6 6 4 2 6 4 2
เรียบร้อย
ครับผม
ตู่ออกไป
ไอ้เฉิน
เมื่อกี้ใครพูด
ใครพูดอะไรวะ
ตู่
ใครพูดตู่ออกไปวะ
อะไรวะ
มันขอคำอธิษฐานได้ด้วยเหรอทอโซ่1 18ทอโซ่2 21
เชื่อละเอ้ยโอ้โหเฮียหนูตัวบั๊กเมื่อกี้เกือบแล้วกูคิดว่ากูตายแล้วกูไปแล้วกูตายใช่เมื่อกี้
ใช้ได้ครับ
ว่าไงสาวสวยที่สุดในงานทั้งคู่
มองต้องลงหนู
หนูต้องได้หนูต้องได้กับน้อง
ฮะหนูต้องได้รางวัลกับน้อง
กับน้อง
หนูต้องได้ชาชาปองให้ได้
อือถือภาษามั่นใจ
สอนวิธีมัดใจต้องอ้วนหน่อย
เอาที่มั่นใจเต้าอ้วนหน่อยโอ้โหยากเลยหนูผมยาวน่าจะมีโอกาสอยู่เฮ้ยเต้าอ้วนชอบสองคนอ่ะ
ชอบเทสองชน
ใช่แบบว่าชอบแบบว่าผู้หญิงที่ใจกว้างไม่มีผู้หญิงสองคน
ใจกว้าง
เฮ้ย
ไหนก่อนหน่อยสิทั้งคู่
แย่
เออแต่งตัวสลิ่มมากเลยนะลูกวันนี้
ไม่หนูไม่ใช่สลิมปากตบเลยตบปากเลย ก่อนรักตารักตา
สู้ๆครับ
สู้ค่ะ
หลับ
มับ สู้ๆ
ขอบคุณนะ
ให้เต็มที่โอเคไหมรางวัลค่อยว่ากันอีกที
ได้ครับได้ครับ
สู้ๆนะ แล้วเวลาหน้างานโอเคครับ พี่สำลีสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ น้าสวัสดีครับ ชัดเลย
เข้าเสร็จเนี่ยครับแล้วก็
อันนี้เรียกน้าไหนเนี่ย
คีบนะ
มีน้าเดียวพี่
นั่งไปเถอะ
นั่งไปเถอะนั่งพื้นก็ได้
ตั้งแต่วันที่ผมวาดเสียงเหมือนจานโจผมก็รู้เลยทันที
ไปนั่งแชร์ดิซิดแชร์ดิ
ไอ้จิมนั่งบนคอพี่ก็ได้น้องงั้นน่ะ
หรือจิมอยากกลับเมือง
โทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
แล้วก็เลือกที่ FiveM แล้วเห็นป่ะอันที่สองครับนั่นแหละปรับให้เป็นตัว
โอ้อะไรของเขาน่ะ
ครับ
เฮ้ยอาลูก้าสวัสดีครับ
จิมนั่งแชร์ดีโง่
ว้าว
พี่เฉินหาอะไรอ่ะ
เอาเรา
เฉินแต่งตัวเก่งซะด้วยประเด็น
เขาเต่า16พี่
ตัดเป็นสกายเลย
เฉินสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเรื่องจริง
ครับ
ไปเอาข้าวมากินดีกว่าเนอะทุกคน ขอบคุณครับว่าให้ใจดีจัง
ป้าอยู่ไหนอ่ะ อ่ะ ได้ยินครับป้าอยู่ไหนอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวในช่วงแรกนะครับ จะมีเขาเรียกว่าเป็นนักร้องนะจากบอสมิวสิกครับมาบรรเลงเพลงในช่วงต้นตรงนี้นะฮะให้ท่านได้เขาเรียกว่า ลงใจก่อนในช่วงแรกนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวได้เจอกับนางนพมาศของเราแล้วนะขออีกแค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับอีกอึดใจเดียวเดี๋ยวตอนนี้รับฟังเพลงบทเพลงเพราะๆจาก โอเคฮะชื่ออะไรเอ่ยแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับผมชื่อขาไก่นะครับผม
โอเคครับไกลๆตรงนั้นได้ยินกันไหมเอ่ย
ได้ยินครับตรงนี้ได้ยินครับ
ได้ยินกันใช่ไหมครับ
พี่ลองปรับวงใหม่ดู
สวัสดีครับสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
อ๋ออีเวนต์
อ่าฮะมันจะได้ยินดีกว่า
ไม่เฉยเลือกเป็นอีเวนต์
นั่งผีเหรอวะ
กดแซ่เป็นอีเวนต์
ฉันคือนางฟ้าอยู่บน สายฟ้า คนรักอ่อนรักจนเช้าให้ฟ้า ครึ่งดวง คืนเหงามันเศร้ามันซึม ในสวน
นี่ไปตามมาแป๊บ
ฉันเพียงครึ่งดวง คล้ายฉันจะรอใคร
ยังมีนี่เด็กข้ารู้จักป่ะเด็กข้านี่มี
ฉันคืนแรง
มันต้องหันหน้า
เด็กข้า
ได้ยินถ้าเกิดเราหันหน้าอย่างนี้ก็ไม่ได้
สวัสดีค่ะ
ชัด
พี่ก็ให้ผมพูดนะเฮ้ย
ใจฉันที่มีเพียง
แต่เขาก็คิด
ครึ่งดวง ขอให้รักที่จะเติมเต็ม ในส
เฟี้ยวเลย
วน
พี่เฟี้ยวเลยพี่เดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟัง
ใจ ครึ่งดวง เฝ้ารอมันนานนาน จันทร์และจันทร์ที่ลอยเดินฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลฉันไกล ไม่รู้ วันไหน หัวใจถึงจะเต็ม ดวง คงมีวันที่ฉันเจ้าจะ เต็มไหม
อ่ะนี่นั่งเลยซ้ายขวา
หัวใจฉันจะมีไหม
ไม่มีสัก
วันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจ เต็ม ดวง หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจ
อยู่วะ
เต็ม ดวง
กิโลปอเข้าไปป่าวะ
แล้วไม่ใช่ดูกระโปรงมันเห็นกัน
เย็ดฮู้
คนที่เป็นอดีตเธอก็ยังไม่ลื เธอนั้นยังมีใจให้กับเขา Come on baby
เล ขดีอะไรเลขดีอะไร
ทำฉันทำทุกอย่างให้เธอนั้นลืมเรื่องเก่า มันไม่มีประโยชน์อะไร แล้วเมื่อวันหนึ่งเขาจะกลับเข้ามา ฉันก็รู้ว่า เธอรู้สึกฉันได้ แม้ไม่ต้องบอกก็พอที่จะเข้าใจ ในแววตาของเธอมันบอกอย่างนั้น มาแค่นี้ฉันก็รู้ ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ไม่ต้องรอ ให้จบเกมฉันก็พร้อมจะยอมตันใจ หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ ฉันมันแค่ทางผ่าน
มานั่งมานั่ง
วันที่ใจเธอเจ็บเธอ
นี่อยู่ตรงนี้ได้ไหม
ฉันมา เพียงเพื่อลืมเวลาที่ปวดร้าว
นั่งไว้ ใครอะ
ทำเพื่อเธอเท่าไร ก็คงไม่เหมือนคนเก่า เป็นแค่เพียงคนกันเวลา ว่าไงว่าไง แล้วเมื่อวันหนึ่ง เขาจะกลับเข้ามา
ของจริงเลยอ่ะ
ฉันก็รู้
จริงเลย
ว่า เธอรู้สึกฉันไหน แม้ไม่ต้องบอก ก็พอที่จะเข้าใจ
พอเป็นเพลงนี้แล้ว
เปลี่ยนไปเลย
ตัวเขาเลยนะลุง
ใช่เป็นตัวเขาเลยใช่
เอา มาเก็บนี้ฉันก็รู้ ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ไม่ต้องรอ ให้จบเกมฉันก็พร้อมจะยอมตันใจ หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันบอกเข้าใจ ฉันมันแค่ทางผ่าน